ในราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะวันนี้บอลสุขเนินรวมรถไม่ขายครับโอ้โหขายเพียง MG สาม นะครับนี่ปี สองพันยี่สิบ ครับลูกค้าครับปี สองพันยี่สิบ นะครับนี่ ท่านจะได้รถสวยๆนะครับออปชั่นแบบจัดเต็มมาแบบนี้ครับอ่าแม็กขอบสิบห้ารับด้วยหน้ายางหนึ่งแปดห้าหกสิบ อาร์ สิบห้า ครับนี่เป็นแม็กแม็กหกก้านนะครับแม็กเวลนะครับแม็กเวลนะครับหกก้านพร้อมด้วยชุดแต่งครับนี่เห็นไหมคิ้วล้อแล้วก็สเกิร์ตนะครับรอบคันครับนี่แล้วก็มีตูดเป็ดด้านหลังสวยๆแบบนี้นะครับโอ้โหสำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะครับดูด้านหลังเห็นไหมด้านหลังก็จะมีอ่าเบาะนี่มันจะพับได้นะครับเบาะ ที่นั่งแถวสองนะครับสามารถพับได้นะครับสวยจริงๆครับนะดูคานหน้าครับ ดูโครงสร้างของเครื่องยนต์ครับคานนงคานหน้านะครับซ้ายขวาเครื่องนะครับไม่มีร่องรอยการรื้อแงะแกะมาแม้แต่อย่างใดฝากระโปรงเดิมทุกอย่างเดิมครับไม่ต้องห่วงรายละเอียดของรถคันนี้นะครับนะรถสวยๆจริงๆครับอันนี้เป็นเครื่องพันห้านะครับสามารถวิ่งทางไกลได้สบายไม่ต้องห่วงนะครับจากราคานะครับหน้าร้านที่เราขายกันนะครับในราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะวันนี้บอลสุขเนินรวมรถไม่ขายครับโอ้โหขายเพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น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 นะครับใช้เงินในการออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันใหม่รถยนต์ให้นะครับแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สองหมื่นกิโลนะครับ